หลังจากที่เต็มอิ่มกับบรรยากาศยามเช้าในสวนลุงไกรนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะหาอาหารอร่อยอร่อยกินในยามเย็น และกิ่งก็เลือกที่นี่เลยค่ะ เราไปชิมเมนูเด็ดที่ร้านปลาเผาเขาสลัดใดกัน ที่นี่นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่กิ่งชอบมากๆ เพราะว่าเดินเข้ามาเนี่ยนะคะ ระหว่างทางเดินเข้าร้าน ก็จะมีซุ้มเล็กๆนะคะ ขายของน่ารักเต็มไปหมดเลยค่ะ คือต้องบอกเลยนะว่ามาที่นี่เนี่ยนอกจากจะเสียเงินให้กับค่าอาหารอร่อยๆแล้ว ยังต้องเสียเงินให้กับของจุกจิกจุกจิกเอาไปเป็นของฝากอีกแน่นอนเลยค่ะ
This is a message and a calling.
ตอนนี้ช่วงเวลาที่กิ่งรอคอยมาถึงแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ มันอยู่ในช่วงเวลาแห่งความสุขของกิ่งค่ะ อาหารมาเต็มโต๊ะแล้วนะคะ แล้วก็ที่นี่ร้านปลาเผาเขาสลัดไดเนี่ยนะคะ แน่นอนว่าเมนูปลาจะต้องเป็นที่ขึ้นชื่อ อันนี้คือภูมิใจนำเสนอมากค่ะ เพราะว่า น้ำลายไหลอะปลาช่อนเผานะคะ แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วเนี่ยเขาจะมีให้เลือกสองแบบ คือเป็นน้ำจิ้มแจ่วธรรมดากับน้ำจิ้มแจ่วแมงดานะคะ ปลาหวานมากค่ะ แล้วก็ เนื้อมันแบบแน่นนะคะ คือกินแล้วรู้ว่ามันยังสด มันยังสดอยู่นะคะ แล้วก็ ผักก็กรอบอยู่ด้วยค่ะ ปลาจานนี้นะคะ เป็น ปลาช่อนสามรส แล้วก็ความพิเศษของปลาจานนี้ก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เรากินปลาทอดที่ไหนก็ตามเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคเป็นก้างปลานะคะ แต่ที่นี่เนี่ยเขาเลาะก้างออกให้หมดแล้ว คุณสามารถตักกินเข้าปากได้แบบเต็มปากเต็มคำเลยค่ะ มาดูที่เมนูเห็ดกันบ้างนะคะ ผัดฉ่าเห็ดออรินจินะคะ เห็ดออรินจิก็ปลูกที่วังน้ำเขียวเหมือนกันนะคะ อันนี้คือหมูผัดปลาร้าชาววัง คือมีผักแบบทุกประเภททุกประเภทที่เลือกกินเลยนะคะ ผักสลัดใช่ไหมผักกาดแก้วนะคะ เพราะว่าวันนี้เราก็ได้ไปเห็นการปลูกผักหรืออะไรต่างๆมาแล้วเนาะ แล้วก็ผักอันเนี้ยกิ่งเชื่อว่ามันเหมือน เป็นสัญลักษณ์ไปแล้วอะที่แบบเวลาเราไปปลูกผักที่วังน้ำเขียวอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องมีผักกาดแก้วผักสลัดอยู่นะคะ เห็นกันไหมว่าพริกเนี่ยมาเป็นเม็ดๆเลย คือ เครื่องเทศของเขาเนี่ยยังหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่า กินเข้าไปแล้วก็ ซีดแน่นอน เขาถึงได้มีผักให้เลือกเป็นเครื่องเคียงเยอะไง เพราะว่ามันจะช่วยให้คุณแก้เผ็ดได้นะคะ เมนูสุดท้ายอันนี้เป็นแกงป่าเห็ดโคนญี่ปุ่น กิ่งว่าอันนี้ต้องแซ่บแน่เลยอะ เพราะว่าเป็นแกงป่านะ รสชาติต้องแบบ จัดจ้าน อืม ใครเป็นหวัดอยู่ กินไอ้นี่เข้าไปจมูกโล่งแน่นอน
Nobody told me. Nobody told me. Nobody told me.
how heavy this life was gonna be.
สรุปให้เลยนะคะว่าอาหารทุกจานบนโต๊ะวันนี้นะคะ ที่ปลาเผาเขาสลัดไดเนี่ยนะคะรสจัดจ้านทุกจานเลยนะคะ คือถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องแกงสุดๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาทานอาหารอร่อยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็บรรยากาศแบบว่าเย็นๆสบายๆเขามีให้เลือกด้วยนะคะ ข้างนอกก็คือแบบ outdoor บรรยากาศแบบเปิดโล่งเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็คืออยู่ข้างในนะคะ แต่ว่ามองไปด้านข้างก็จะมีวิวบรรยากาศของมีป่าเป็นหมู่บ้านเป็นชนบทอะไรเงี้ยนะคะ ก็มาทานกันได้ที่นี่นะคะ บรรยากาศสบายๆ เก้าโมงถึง สองทุ่มครึ่งนะคะ ที่ปลาเผาเขาสลัดไดสังเกตง่ายๆแล้วกัน ถ้าเกิดว่าคุณมามันก็จะอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลวังน้ำเขียวนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหยุดไม่ได้แล้วค่ะ ต้องขอกินต่อ แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์จริงๆ กินละ ไม่สนใจใครทั้งนั้น บ๊ายบาย
Here stands a silver line believer, not believing.
อากาศหนาว
ตอนนี้ก็หมดเวลาสำหรับความสนุกที่วังน้ำเขียวแล้วนะคะ น่าเสียดายจังเลยที่เวลาผ่านไปเร็วมากๆค่ะ แต่ว่าก่อนจากกันวันนี้นะคะ กิ่งขอปิดไดอารี่หน้านี้ ด้วยภาพบรรยากาศสวยๆยามเย็นค่ะ เอามาฝากกันจากจุดชมวิวที่ Timeless Moment ของเวลาเวียนรีสอร์ทค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณที่พักแสนอบอุ่น Village Farm and Winery นะคะ แล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
พรวนดินรดน้ำอีกหน่อยให้เจ้าผักน้อย เติบโตแข็งแรง ชั่วโมงที่สุขใจ อยากอยู่อย่างนี้ไปให้นาน จะกลับมาหา ที่วังน้ำเขียว อากาศหนาวหนาว เปิดฟังเพลงรัก เบาๆท่ามกลางภูเขา สีเขียวและต้นไม้ใหญ่